นี่นะคะ เดี๋ยวรอให้ไข่มันเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ เอส พี พรพร ป้าควร ป้าควร ขอบคุณนะคะ เจวา ลืมดู ลืมดู ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเรามากินไก่ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะคะ นี่หอมเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นลงไปผัดนะคะ อันนี้พอละ สุกละ เดี๋ยวเราก็ผัดต่ออีกหน่อยหนึ่ง อันนี้เอา อันนี้เส้นนะคะ เส้น เส้นใหญ่ เยอะไปหรือเปล่าเนาะ แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราแบ่งไว้แล้วว่าเอานิดเดียวนะคะ <laughs> ปรากฏว่ามันยังอยู่อีกเยอะนะคะ ก็อันนี้จะเป็น <laughs> ทำอย่างเดียวเลยไม่ได้มองคอมเมนต์เลยนะคะ อันนี้จะเป็นซีอิ๊วหวานนะคะ ใครจะใช้ซีอิ๊วดำก็ได้นะคะ เผอิญซีอิ๊วดำมันหมด <laughs> เอาซีอิ๊วหวานนี่แหละ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สีสันก็ประมาณนี้นะคะ ซีอิ๊วหวาน หอมน่ากินมาก แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณสองช้อน ช้อนครึ่งอ่ะ ช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้ค่ะ เอาอีกหน่อย เอาเข้มข้น <laughs> ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คนโคเรโคเรโคเร โคเรโคเรนะคะ ขอบคุณนะคะ เจวา ขอบคุณป้าควรนะคะ ขอบคุณ เอ่อ เอส พี พรพรนะคะ อ้าว โพทอง <laughs> มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นโพทอง ขอบคุณนะคะ นี่ น่ากินมากๆเลย หอมหอม นี่เราก็โคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ ตามสไตล์ของเราเลย ตามที่เราอยากกินอยากทำนะคะ รสชาติก็เดี๋ยวเรามาชิมกันอีกทีนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ น่ากินหอมมากๆเลยค่ะ หอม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 ผัดโคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ หอมแล้วค่ะ หอมแล้วค่ะ ลองชิมสักน้อยหนึ่งเนาะ ยังไม่ไปไหนเลยจะลองชิมแล้ว เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ เส้นใหญ่ผัดซี เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ มันก็อร่อยแล้วเนี่ย หวานมันเค็มละ <laughs> จะเติมอะไรดีเนาะ ไม่เติมละ โอเคแล้วเนี่ย รสชาติ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วง่ายมากเลย โอ้ ทำไมง่ายอย่างนี้ ทำไมง่ายอย่างนี้ ก้องเก้งก้องเก้ง ฮัลโหล ฮัลโหล thank you so much นะคะ ฮัลโหล อ่า good afternoon นะคะ Good afternoon นะคะ เรามากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันนะคะ อืม หอมน่ากินมากๆเลย เยอะเลยนะเนี่ย จานใหญ่ๆเลยนะคะ เมื่อกี้ทำไปให้เขาแล้วถาดหนึ่ง ส่งเข้าไปได้ในบ้าน แต่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์อันนั้น มาขึ้นไลฟ์อันนี้ดีกว่าง่ายดี ไม่ต้องไปยืน ไม่ต้องยืนทำไง เนาะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอใส่ ผักได้เลยนะคะเนี่ย โอ้ยหอมหอม หอมหอม Thank you so much นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ จัดพื้นที่แป๊บหนึ่ง จัดพื้นที่หน่อย <laughs> จัดพื้นที่สักนิดนึงนะคะ ในระหว่างที่เรารอนะคะ นี่เรามีผักผักผักนี่ เขาเรียกว่า